พรรคเพื่อไทยต้องชนะอย่างเด็ดขาด ท่านทักษิณถึงจะเดินกลับประเทศไทยได้ แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ต้อนรับทักษิณกลับประเทศไทย ผมพูดถึงทักษิณมันหนักหัวใคร ท่านจะกลับประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน ผมพูดถึงทักษิณมันหนักหัวใคร จากบ้านจากเมืองไปสิบหกปีแล้ว ทรมานครับ จากครอบครัว วันนี้ผมได้ฟังคำสัมภาษณ์ ท่านทักษิณกับผู้สื่อข่าวประเทศญี่ปุ่น ท่านบอกท่านจะกลับประเทศไทยครับ ท่านจะกลับประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน หลังจากการเลือกตั้งครั้งใหญ่นี้ครับ ผมฟังแล้วน้ำตาผมไหล ต้องละเหเร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศสิบหกปี เราจะต้อนรับทักษิณยังไงดีครับ พรรคเพื่อไทย คือแก้วตาดวงใจ คือพันธุ์พืชที่ท่านปลูกไว้ พรรคเพื่อไทยพี่น้องประชาชนต้องสนับสนุนแบบแลนด์สไลด์เท่านั้น แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ต้อนรับทักษิณกลับประเทศไทย อุ๊งอิ๊งเศรษฐาคือแก้วตาดวงใจ คือนายกรัฐมนตรีประเทศไทยทั้งแผ่นดิน ท่านต้องแลนด์สไลด์ครับ พรรคเพื่อไทยต้องชนะอย่างเด็ดขาด ท่านทักษิณถึงจะเดินกลับประเทศไทยได้ สระบุรีจะไปก่อนหรือว่าขอนแก่นจะไปก่อนครับ ท่านจะไปต้อนรับทักษิณไหมครับ วันนี้ไม่ได้มาปลุกระดมแต่มายุยงโดยเฉพาะ เป็นไรเป็นกัน ไม่ชนะเด็ดขาดไปไม่ได้ครับ เพราะสองร้อยห้าสิบคนสวพวกไส้ติ่งยังรอเราอยู่ ต้องชนะต้องทลายสวให้ได้เพื่อไทยถึงจะหนักแน่น พี่น้องครับหมดเวลาของประยุทธ์ ไม่มีคำโกหกใดๆทั้งสิ้นแล้ว อารมณ์ฉุนเฉียวไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คือสีดากระดาคือสิป้อยกับป้อย ปัญหาเกิดขึ้นตอบและไม่มีวิสัยทัศน์ น้ำท่วมเพราะฝนตก ฝนตกน้ำท่วมให้เลี้ยงปลา ยางพาราขายไม่ได้ให้ไปขายดาวอังคาร คนขอนแก่นถามผมว่าสสอดิศร ดาวอังคารขึ้นรถสายใดมานะ ปลูกข้าวไม่ได้ให้ขายปลูกหมามุ้ย มันใช้ไม่ได้ครับ หมดเวลาประยุทธ์เถื่อนโอชา และหมดเวลา รู้ว่าใครหรือเปล่าครับ เฒ่าพ่อตายเหรอ เงียวมมมหัวโปรตีน ยังอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีหมดเวลา ต้องเปิดโอกาสให้ฝ่ายประชาธิปไตยพรรคการเมืองที่เป็นไปได้ที่จะนำรัฐบาล ผมไม่ได้พูดเข้าข้างตนเอง ไปมาทุกที่แล้วครับ เที่ยวนี้แรงเท่าเท่ากับทักษิณสมัครครับเที่ยวนี้ครับ แรง ทักษิณบวก ยิ่งลักษณ์บวก เรา เที่ยวนี้